อือหือ double double หนักๆไปเลย โอ้ย นึกว่าจะเข้าอีกตัวแหละ รางวัลก้อนโตเท่าไหร่เอ่ย ห้าร้อยยี่สิบแปด นะคะ super mega ห้าร้อยยี่สิบแปด สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซากะจังกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มากับเกม Lucky Neko กันนะอ่าไม่ได้เล่นนาน นานไหมก็ไม่เท่าไหร่นะ เล่นกับเกมอื่นอยู่อ่ะ วันนี้เราก็เอาทุนมาที่ แปดแปดเจ็ด นะคะ เริ่ม bet กันที่เท่าไหร่ดีทุกคน อืม อ่ะ เริ่มกันที่ bet ห้ากันไปเลยจ้ะ ขออนุญาต auto สักสิบไม้แล้วก็เปิดเทอร์โบกันไปเลยนะคะ ก็กลับมาเล่นกันอีกรอบหนึ่งนะ หลังจากที่ไม่ได้เล่นนาน นานหรือเปล่า อืม นานแหละ เออ โอ้โห ทำไปได้ ไม้แรก scatter มาเลยครับ เอ๊ะ เกม bug หรือเปล่าเนี่ย พี่แมวนำโชคของเรา อือหือ เข้าเจมาคูณไปสิบสองนะคะ ยังไงสิ เข้าซูชิมาเลยจ้ะ ซูชิโรบวกสิบมาเน้นๆนะ เออ คูณอีกไหม อือหือ ตัวคูณ คูณยังไม่เพิ่มนะทุกคน แต่ว่า เออมา เนี่ย พัดมาตัวคูณก็เลยเพิ่มมา พูดเอ่ม อะไรนะ เหมือนรู้ว่าอยากได้ตัวคูณอะ เออ พูดอะไรก่อน super mega เจ็ดร้อยห้านะคะ วันนี้เราก็จะมาหมุนกันยาวๆไปเลยนะ อ่ะ scatter อีกสี่ไม้ เราไม่ได้ซื้อ feature กันนะทุกคน ก็คือเราเปิด auto มาแล้วก็เข้า scatter กันเลยนะ โอ้โห อาจจะเป็นแบบ เกม bug หรือเปล่า อือหือ คูณยี่สิบสี่ไปแล้วนะตอนนี้ scatter มาอีกไหม ไม่มา รางวัลรวม แปดร้อยห้าสิบสอง นะคะ โอเคอยู่นะ bet ห้า ก็ได้อยู่ เออ อ่ะอ่ะ ไม่ โอ้โห นึกว่าจะไหล scatter เข้า มีลุ้น เอ้ย รอบนี้มีลุ้น ยังมีลุ้นอยู่ เข้ามาสี่ตัวนี่ free spin เลยนะ โอ้โห เสียวแวบ อ่ะ ลุ้นอีกสี่ช่อง สาม สี่ อื้อหือ ไม่มาวะ ยังไงเอ่ย มาไหม เออ scatter เข้าแล้วนะคะ หมุนฟรีไปอีกสิบรอบไปเลยจ้ะ เนี่ย Lucky Neko เอ้ย รอบนี้ scatter รัวมาก รัวๆไปเลย ยังไงเอ่ย อือหือ ก็อาจจะเป็นเกมโปรดของใครหลายๆคนกันเลยนะคะ เพราะว่าแจกหนักมากเกมเนี้ย เกมยอดฮิตกันเลยนะทุกคน หรือเปล่า ใช่แหละ ก็ถ้าอยากรู้นะคะว่าน้องเล่นช่วงเวลาไหนแล้วแตกดีขนาดนี้นะคะ ก็ตามมาที่หมุดด้านล่างกันได้เลยนะคะทุกคน แต่จะปักวาร์ปไปให้นะ สนใจก็ตามมากันได้เลยนะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ให้น้องด้วยนะคะ ตอนนี้ค่ายที่เล่นเขาก็มีโปรโมชั่นมานะทุกคน เออ โปรโมชั่นคือจุกจุกไปเลยจ้ะ แบบ อื้อหือ อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วจะบอกว่าตอนนี้เขามีช่องทางการดูไลฟ์สดด้วยนะ เออ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นไลฟ์สดอะไรนะคะ ก็ตามไปที่หมุดด้านล่างกันได้เลยนะ หรือว่าจะเป็นหมุดที่ใต้คลิปกันได้นะคะทุกคน ก็อย่าลืมแวะมาเป็นกำลังใจให้น้องกันด้วยนะ อือหือ คูณสิบแปดมาเลยจ้ะ ยังไงเอ่ย รางวัลก้อนโตบวกมาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะคะ เราไปดูรางวัลรวมกันว่าได้เท่าไหร่รอบนี้ รอบที่แล้วเท่าไหร่นะแปดร้อย เอ้ย เอ้ย ไม่ใช่รอบที่แล้วได้พันนิด พันนิดนิด รอบนี้ได้เจ็ดพันนะ อ่ะ เข้าขนาดนี้แล้ว ขออนุญาตหยุด auto แล้วก็เพิ่ม bet กันไปนะทุกคน อ่า กลับมากด bet กันอีกรอบนะ กด auto สิไม่ใช่กด bet โอ้โห แมวทองคำเข้านะทุกคน คูณไปที่สิบสองกันนะ ปาติโท เอ๊ะ หรือว่าพอเราเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่า ไม่เกี่ยวนะ super mega หนึ่งพันยี่สิบนะคะ ข้างนอกแตกดีกว่า free spin อีกอะแมวทองเข้ามาอีกแล้วจ้ะ คูณไปที่หก ซูชิมา คูณหกไปนะคะ เฮ้ย มันปังอะแม่ โตแม่จะแคร์เพื่อนนี่แน่ เออ เฮ้ย เฮ้ย scatter อือหือ เฮ้ย เกม bug หรือเปล่าเนี่ย scatter ไหลรัวมาก เดี๋ยวรอบหน้าเรามาลองซื้อ free spin กันนะทุกคน เออ ซื้อ feature อะไรเงี้ย เพราะว่าเกมนี้ยังไม่เคยซื้อเนาะ รางวัล super mega บวกมาอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เท่าไหร่ไม่รู้ดูไม่ทัน เออ มาลุ้นอีกรอบ อีกรอบในอีกรอบและอีกรอบ เออ จะบอกว่าตอนนี้ค่ายที่เล่นอ่ะ เขามีแจกเครดิตฟรีกันด้วยนะ เฮ้ย มันปัง โอ้โห บวก free spin มาอีกสิบนะ เฮ้ย แตกในแตกเลยอะ แตกแบบในแตกในแตกในแตกอีกทีนึง <laughs> ใช่ ใช่แหละ ได้อยู่ เออ อือหือ เข้าซูชิมา วันนี้ก็อยู่กับน้องกันไปยาวๆกันเลยนะคะ นั่งแบบวันนี้ว่างนั่งบ่นเล่นๆมาให้ดูไปเรื่อยๆ ถ้าเบื่อเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง แต่จะพอไหมก็อีกเรื่องนะ เออ อือหือ คูณสิบสี่มา อยากฟังเพลงอะไรคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ คน เอ๊ะ หรือว่าไม่อยากฟัง ไม่เป็นไร ไม่อยากฟังก็ไม่อยากฟังก็จะร้องให้ฟังนะ เพราะว่าอยากร้อง ก็ถาม ถามใครกันเพื่ออะไรก็ไม่รู้ เออ รางวัลก้อนโตบวกมาอีกสองร้อยนะคะ โอ้โห free spin หมดเหลืออีกสิบตั้งสิบรอบนะ อาลิ้นพันกันแล้วตอนนี้ คูณมาที่สิบแปดนะ ตัวคูณของเรา ก็ขอหมอนเลยแล้วกัน เดี๋ยวนอนรอ free spin เสร็จอะปลุกด้วยนะ อืม ขอไหลแบบแตกรัวๆหน่อยได้ไหมคะ สักนิดสิ ได้เปล่า อือหือ คูณยี่สิบหกเหลืออีกห้าไม้นะ เรามาลุ้นกันนะว่าจะคูณถึงสามสิบหรือเปล่า อ่า แมวทองคำจะให้ไหม จะกล้าคูณถึงสามสิบหรือเปล่าอ๋อ ยี่สิบหกแล้วนะตอนนี้ เหลืออีกสี่ อื้อหือ คูณมาอีกยี่สิบแปด เฮ้ย ไม้สุดท้าย ลุ้น ลุ้น ลุ้นเปล่า คูณสามสิบ คูณสามสิบจริงๆด้วย เออ มันเลิศนะ ตัวแม่จะแคร์เพื่อ เนี่ย ของเขาดีจริงนะทุกคน ก็เปิดวาร์ปตามค่ายที่น้องเล่นมา ที่น้องเล่นมากันได้นะ อ่ะ ลิ้นรัวกันไปแล้ว ก็ถ้าถามว่าตามได้ที่ตรงไหนก็ที่หมุดด้านล่างกันได้เลยนะคะ ก็จะมีหมุดที่ใต้คลิปนะ แล้วก็จะมีหมุดตรงที่ใต้คอมเมนต์นะ เดี๋ยวจะไปปักวาร์ปไว้ให้กันนะทุกคน ตอนนี้เขาก็มีแจกเครดิตฟรีกันด้วยนะ แล้วก็โปรโมชั่นจุกๆกันไปเลยจ้ะ เนี่ยถ้าอยากรู้ก็เข้าไปสอบถามแอดมินกันได้นะทุกคน ไม่เล่นตามน้องก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเข้าไปถามดูก็ได้ว่าเออมีอะไรบ้างยังไงบ้างตอนเนี้ย ก็คือเขาแจกหนักมากจริงๆ เหมือนแบบแจกรับช่วงปีใหม่ปะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีสักพักก็จะมีโปรโมชั่นแบบอะไรนะ สองสองอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะหนึ่งหนึ่งผ่านมาแล้ว <laughs> หนึ่งหนึ่งก็ปีใหม่กันนะทุกคน ไปเที่ยวไหนกันมาบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะพี่ๆ เออ หมุน free spin ไปอีกสิบสองรอบเลยจ้ะ โอ้โห แมวทองคำเข้ามาอีกสามตัวเป็นแปดนะ เข้ามาอีกหนึ่งตัวคูณสิบกันไปเลยค่ะ เฮ้ย เข้า free spin รัวมาก มัน มันต้อง bug แน่ๆ เอ๊ะ หรือเรามาพร้อมดวง ดวงแบบล้นๆเป่ากันไปเลย เออ อ่ะ โอเค รอบนี้ขอผ้าห่มด้วยเลย รอบที่แล้วขอหมอน รอบนี้ก็ขอผ้าห่ม เดี๋ยวนอนรอ scatter นอนรอ free spin เสร็จนะ ก็หมุนเสร็จแล้วก็โทรมาปลุกกันด้วยนะคะ คูณสี่มาจ้ะ ไม่ใช่คูณสิบสี่ดูยังไงสี่อะ ลืมเอาสิบมาด้วย เอามาแค่สี่ แมวทองคำคือเข้ารัวมาก ตัวคูณสี่ทองของเรานะคะ รางวัลก้อนโตสามร้อยสามสิบหกกันนะ โอ้โห เฮ้ย รอบนี้ลุ้นแบบ ลุ้นแบบชิวๆกันนะ เออ ไม่รีบไม่หัวร้อนกันนะ ยังไหลได้เรื่อยๆกันนะทุกคน เอาไง ไปต่อจ้ะ ไปสิบของเรานะ ก็ทุน อืม แปดร้อยอะ กับเก้าร้อยตีไปพันนะ เออ ก็บวกมาที่เจ็ดพันกันแล้วนะ โอ้โห เกมบั๊กแน่ๆ น้องว่าเกมมันต้องบั๊กแน่ๆ เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นช่วงเวลาโบนัสแตกอะ เนี่ยเข้า scatter อีกแล้ว หมุนฟรีอีกสิบรอบไปเลยจ้ะ อือหือ คือแบบแมวทองคำเข้ารัวๆ แมวทองคำเข้ามีอีกสองตัวไปเลยจ้ะ เฮ้ย เอ๊ะ หรือเพราะว่าเราไปมู มูเตลูมา ไปวัดมาอะไรอย่างเงี้ยหรอ ใช่ ใช่ ใช่ไหม เกี่ยวกันไหม เกี่ยวแหละ เออ เสริมดวงอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็ได้อยู่ เออ รับโชคปีใหม่กันนะทุกคน อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไปกับปีเก่านะคะ แต่ว่าก็อย่าเพิ่งทิ้งน้องกันนะ อยู่กับน้องก่อนนะ อืม เราจะอยู่ด้วยกันยาวๆไปทุกปีกันเลย คูณนี้ยี่สิบสองมาจ้ะ อือหือ คูณสิบมา เข้าผัดมาอีกห้ารัวๆไปเลย เฮ้ย แมวทองคำคือเข้าดีมากเลยแก มันเลิศนะ มันปัง เนี่ย บวกรางวัลก้อนโตมาอีก super mega แปดร้อยเจ็ดสิบสองนะ อ่ะ โอ้ยนึกว่าหมดแล้ว อ่ะ ไม้สุดท้าย สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด คูณยี่สิบหกแต่ไม่มีตัวให้คูณนะ ไม่เป็นไรอะ รางวัลรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ หนึ่งหนึ่งสอง เอ้ย เลขสวยอะ เออ เข้าคิวมาจ้ะ โอ้ย เนื้อคือหาวแล้วตอนเนี้ย ยังไงแม่ แม่ scatter เข้าไม่อีกแล้วจ้ะ คือแบบ เกมนี้คือไม่ต้องหมุนเองเลย เปิด auto แล้ว scatter เข้ารัวๆ รัวแบบเวอร์ๆ หรือแบบเราพกดวงมาแบบล้นเป่านะ อืม อาจจะเป็นเพราะเกม bug หรือว่าเราเวอร์ หรือว่าเราพกดวงมาแบบล้นเป่า <laughs> อย่างหลังแน่ๆเลย เนี่ย คูณมาที่สิบสองกันนะทุกคน เอ้า อือหือ double double หนักๆไปเลย โอ้ย คือนึกว่าจะเข้าอีกตัวแหละ รางวัลก้อนโตเท่าไหร่เอ่ย ห้าร้อยยี่สิบแปดนะคะ super mega ห้าร้อยยี่สิบแปด ยังไม่หมดนะ เออ ยังมีให้ลุ้นอีก สามไม้ เนี่ย แมวทองคำก็เข้ารัวๆกันไปเลย โอเคมา แตกหนักมาก ก็เวลาที่เล่นตอนนี้นะคะ คือแบบ ดึกมากๆ มากๆ มากๆ มากถึงมากที่สุด ก็คือตีสองยี่สิบหกนะ เหงาเหงาอ่ะ เออ เดี๋ยวก็จะหลับแล้ว เออ นี่คือแบบหาวจริงจังด้วย แต่แบบอยากลองเล่นดูว่าช่วงนี้จะแตกหนักหรือเปล่า สรุปรัวจริงๆอ่ะ เออ ก็ ก็โอเคนะ เนี่ย แตกเกือบหมื่นน่ะ ทุนแค่แปดร้อยเอง ก็ขอตัวไปนอนก่อนนะทุกคนไม่ไหวแล้วนะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่เกมหน้านะคะ เกมนี้ลาไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอตัวไปนอนแล้ว